ครับ สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมนะครับโอ้โหวันนี้ไปเจอเกมสนุกสนุก มาอีกหนึ่งเกมนะฮะ ชื่อว่าเกม Sausage นะ เกมไส้กรอกนะครับไส้กรอก ไส้กรอกยิงปืนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับ อ่ะมาครับผมหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกันดีนะฮะในเกมแนวนี้ นี่ครับเป็นการแบ่งแยกเสียงนะครับสีขาวการเคลื่อนไหวนะครับสีน้ำเงินแจ้งเตือนพาหนะนะครับแล้วก็สีเหลืองคือการโดนยิงนะฮะ นี่เป็นการแจ้งสถานะตอนที่เราอยู่ในเกม อ่ะนะฮะผมในหน้าต่างของการรอนะครับ นี่ดูทุกตัวอย่างน่ารักนะฮะนี่จะมีการเต้น เราต่อยได้ด้วยนะครับ Sausage Man อ่าฮะนะครับผมเราก็มีทีมนะครับนี่ผมก็เริ่มเล่นกันเลย ไม่รีรอนะฮะนี่ทีมของเรา ก็เดี๋ยวเขาจะมี หัวหน้าทีมที่เขาจะพาเราลงนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าใครได้ลง ลุยกันเลยนะฮะ อันนี้ก็ดูด้านซ้ายบนนะครับซ้ายบนก็เป็นทีมของเรา คนที่สามคือหัวหน้าทีมกระโดดร่มนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยครับ
Number one, leave the team. Number one, rejoin the team.
เปลี่ยน
Number one, leave the team.
เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะฮะ
Number four, leave the team. Number four, rejoin the team. Number four, leave the team. Number two, leave the team.
ผม กระโดดลงไปแล้วนะฮะ
Number four, leave the team.
ผมลงมาคนเดียวอ่ะ ผมรู้สึกว่า มันไม่กระโดดอะครับ เบอร์สามมันไม่กระโดดนะครับโอเคไม่เป็นไรนะฮะ เพราะผมไม่แน่ใจว่าเขาอันนั้นเห็นเบอร์หนึ่งไกลๆอันนั้นนะก็ทีมของเรานะครับ ไม่เป็นไรผมอยู่คนเดียวก็ได้นะฮะ อินดี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปเก็บ อาวุธยุทโธปกรณ์ก่อนนะครับสำหรับ โอเค ก็จริงๆเกมแนวนี้ผม ผมไม่ค่อยถนัดนะผมเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยเป็น เก็บก่อนนะฮะ เหมือนกันเป๊ะๆนะฮะ เฮ้ยปืนลั่นครับปืนลั่น เติมกระสุนหน่อยเติมของหน่อยฮะ นี่แมกกาซีนนะครับ จัดใส่ชุดเกราะช้อนส้อมอะไรจัดให้เต็ม โอเค นี่อาจจะเป็นเกมยาวสักนิดหนึ่งนะ เก็บกระสุนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาวงเข้ากันนะฮะตอนนี้ นี่เบอร์สี่นี่เพื่อนของเรานะเนี่ย อันนี้ที่ตัวเลขนี่เพื่อนของเรานะครับ นี่นะกระโดดอยู่ข้างๆนี้
โอ้โหเป็นแถวอะใส่แม็กใส่ชิบหาย
นี่ก็มีการซูมนะครับ ซูมได้นะฮะ นี่ก็เปลี่ยนแมกกาซีนด้านขวาล่างนี้ที่ผมเพิ่งกดไปนะฮะ รายละเอียดของหน้าเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่โปรลิงยิง ไม่ผมจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะฮะ ไอ้เบอร์หนึ่งเพื่อนเรายิงครับซ้ายบน ผมจะวิ่งไปหาเพื่อนนะครับ นี่มีการพูดเปิดไมค์ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเกมเป็นไงภาพสีสันสวยงามนะ ถ้าใครแบบชอบเล่นเกมแนวเนี้ย มาลองได้นะฮะ เป็นแบบอีกอีกอีกมิติหนึ่งนะครับ เป็นน้องไส้กรอกครับ ผมมันจะยิงไม่ค่อยถนัดนะครับบางทีมันก็มีเลือดมียาอะไรอยู่ด้านซ้ายเนี่ยข้างๆเหมือนกันนะฮะเนี่ย นะครับกดกินเลือดกินบัฟอะไรได้นะฮะ กดนี้ด้านบนดูได้ โอเคเลือดเราก็อยู่สองอันนี้เราก็มีเกราะนะฮะโอ้โห ที่ผมชอบนะ
Please head toward Planet Y U F O.
ผมเล่นไปประมาณ สองสาม ตาแล้วเออรู้สึก รู้สึกมันสนุกดีนะอันนี้ ก็ซ้ายบนสุดจะมีการมีแบบคนเหลือนะครับนี่เจ็ดสิบแปดเหลือเจ็ดสิบแปดคนนะครับ ทีมเราก็ต้องอยู่รอดเป็นทีมสุดท้ายให้ได้นะก็ถึงจะ ได้รับชัยชนะนี่ไงเพื่อนเรา อะไรวะ เพื่อนเรามันยืนทำอะไรวะ เนี่ยเพื่อนเรา อ๋อเบอร์สี่ครับเบอร์สี่มันยิงอะผมก็นึกว่านี่ยิง เดี๋ยวนะฮะตรงนั้นแดงๆมันก็ปาระเบิดนะครับ เออ โอ้โหนี่มีมีเพื่อนแล้วอุ่นใจหน่อยครับ ตอนแรกผมเล่นเจอกับทีมเป็นงานนะครับวิ่งด้วยกันโคตรเฟี้ยว ส่วนมากเกมนี้เป็นต่างชาตินะที่ผมเจอพูดอะไรกันก็ไม่รู้ เฮ้ยลูกบอลมาอยากได้ลูกบอลอ๋อไม่ใช่เห็ดนะฮะ ฮะ
Marking target location.
ดูดนะครับดูดนะครับ ใครวะ นี่เราก็อยู่บนดาวนะ <laughs> อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมผมก็ยังไม่ ค่อย
Marking target location.
ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะ ดูครับดูปืน สวยงาม เดี๋ยวผมลองใช้ปืนเลเซอร์ดูบ้างนะครับว่ามันจะรุนแรงขนาดไหน ใครยิงวะ โดนโจมตีอ่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยผมยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะขออภัยด้วยนะครับบางที อาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ไม่ได้เยอะนะครับ แต่หลักๆการเล่นมันน่าจะประมาณนี้ครับเอาชีวิตรอดแล้วก็เหมือนจะเข้าไปอยู่ในวง นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลืออีกตั้งหกสิบเอ็ดตัวนะครับ ผมขออัดอัดอัดยาหน่อย อืมสดชื่นนะครับผม ครับเดี๋ยวเรา ไปอยู่ตรงอื่นกันดีกว่า <laughs> เครื่องร่อนเครื่องร่อนนะฮะแล้วก็เกาะโดน โอเค ก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะเจอเจอศัตรูนะครับ เราไม่ค่อยได้อยู่เป็นทีมเดียวกันเลยเนี่ยเหมือนเล่นคนเดียวเลย เราได้ปืน ปืนเลเซอร์มานะฮะ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเอาเลเซอร์มา ผม
Marking target location.
ผมว่าเราไปตรงนี้แหละ เช่นเคยนะครับ ตามวงนะครับ ตามวงเหมือนเดิม อยู่นอกวงก็เรียบร้อยนะครับ แพ้ไป ตอนนี้เหลือห้าสิบตัวแล้ว ผมสังหารไปสองตัวเอง ส่วนมากเขาน่าจะซุ่มกันอยู่ตามบ้านแล้วล่ะ ผมว่านะ ตาหนึ่งก็กินเวลาไปสัก กี่นาทีแล้วเนี่ย นี่คือสิบสามนาทีนะครับ น่าจะประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ต่อ ต่อเกม ไป เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านหน่อย อืม ไฟบอล ไฟบอล เก็บ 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 เอากระเป๋าเต็มนะฮะ เงียบผิดปกติ มันเหลือตั้งสี่สิบเจ็ดตัวไปไหนกันหมดวะ อ่ะนะครับ มันเงียบเงียบเหงาเหงา นี่จริงๆเราก็เปิดหน้าโล่งเกินไปนะ เกมแนวนี้มันต้องซุ่มหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เปิดหน้า เปิดโล่งยังไม่ค่อยเจอ เจอฝั่งตรงข้ามเลยนะ อืม อืม ผมว่าแล้วล่ะ ผมรู้สึกแปลกๆ โอเคนะครับ เขาเหมือนเขายิงไม่ค่อยโดนนะครับ ตอนนี้เหลือสี่สิบ player สี่สิบ ตัวนะฮะ เก็บกระสุนหน่อยของมันเต็มนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปทิ้งอะไร ครับ เอามีไม้เบสบอลเนี่ยฮะ <laughs> เป็นไส้กรอกนะฮะ ไปเดี๋ยววิ่งไปกลางแมปดีกว่าครับเดี๋ยวรอเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็น่าจะมานะครับหนึ่งเหลือเพื่อนเหลืออยู่สามคนนะฮะ แต่ไงแต่ไงถ้ามารวมกันตรงกลางก็ก็ยังไงเราก็คือทีมเดียวกันอยู่แล้วช่วยกันได้นะฮะ อืมส่วนมากเจอมาแต่ข้างหลัง โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ อัดอัดอัดของนะครับเหมือนเหมือนเหมือน อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นมือใหม่กันมากครับหลายๆคนก็ไม่ได้ไม่ได้มาแบบ เป็นก๊วนด้วยกันถ้ามาเป็นก๊วนด้วยกันเยอะๆอ่ะเสร็จนะฮะ อันนั้นนะไม่ต้องสืบ เนี่ยอันนี้เขายังวิ่งมาแบบเดี่ยวๆเหมือนเราอะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยตัวนี้ทำไมมันแรงจังวะ
Down.
เฮ้ย หนีครับหนี โอ้โห
Eliminated. Please pick up my respawn point.
เรียบร้อยไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับเกม
Thanks.
ไส้กรอกแมนนะ <laughs> โอเคถ้าใครชอบเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมว่ามันสนุกดีนะครับสวัสดีครับ